สามน้องมุกแอบกินอะไร อยู่ตรงคนนี้คนเดียวกินอะไรคะ
น่องไก่ค่ะ
หมูน่องเบอเริ่มเลย มื้อไหนคะลูก
มื้อเที่ยงค่ะ
มื้อเที่ยง กินให้อร่อยนะคะ
อ่าแล้ววันนี้เป็นไงคะ
ก็ได้อยู่ค่ะ
อ่า
น้องมุกกำลังกินข้าวเที่ยงนะคะ ไปกินของหวานต่อ สาวสวยก็มาช่วยทำอะไรเนาะอยู่ตรงนี้ช่วยเสือพาไปกับยายสมรยายสมรไม่ต้องทำอะไรแล้ววันนี้
มาดูร้านนี้ก่อน
หลานสาวแม่นกมาเองเลยนะคะ วันนี้เอาของมามีออเดอร์เข้ามาอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะเฮีย
สาวสวยสองคนกำลังเซ็กสต็อกอยู่นะคะ แต่นี่เดี๋ยวเราได้ยินแว่วๆมาทางนู้นนะมีอะไรฟรีเดี๋ยวไปหาของฟรีกินก่อนนะคะ
ว่ายายสมอนเร็วๆหน่อย
มาแล้วฮะ
จะวิ่งนะรองเท้านะ ระวังนะจะ
ก็มีแต่คนรู้จักในไปทั่ว
โอ้
เอาฝากไปให้
พอๆกับยูทูบเบอร์เลยนะฮะ
นี่นะคะ แม่นกก็มาถึงนี่เลยนะคะ
เผลอรู้จักมากกว่าอีกใช่ไหมเพราะออกทุกช่องไง
ไม่รู้สิ
ออกทุกช่องไง
แม่อร่อยไหมคะ
ทางนี้นะลูก ทางนี้ทางนี้
หมดจบแล้ว
ฮะ
ช่องออกทุกช่อง
อะไรนะคะพูดใหม่
จบแล้ว
จบแล้ว
จบยังไงยายยังไม่ได้เลยเพิ่งมา
คลิปเขาจบแล้ว
คลิปจบแต่ยายเพิ่งมา
เข้ามาตั้งแต่นู่นเลย
โอ้ยายเพิ่งมาเนาะ
เพิ่งมาก็ตามไปถ่ายแอดมินหุ่น
ถ่ายแล้วแอดมินถ่าย
นี่ก็เอานี่ไปมอบให้เขาเนาะ
หนึ่งวิ หนึ่งวิ อืม
หนึ่งวิสองวิ
เขาสัมภาษณ์กันก็พูดกลับไม่ได้ก็ได้
เสืออะไรเสืออะไรครับ
ฮะยังยังอันนี้ของของแอดมิน
อ๋อ จ้ะเสือเสือเหมือนเดิมบอกเอาอะไรของหวานเด้อ
เหมือนเดิม อืม
ไม่มีน้ำแข็งใส่นะของหวานเด้อ
นั่นแหละใส่มาโลด
เออนี่ละของหวานนี่ละเพนเหลือก็ได้เบิดแม่นะ
โอเค
เอาของหวานค่ะ
อ่า
นี่ของแม่เด้อ
เดี๋ยวให้เสือก่อนแป๊บหนึ่ง
จ้า
ของยายเอาสองอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสือก่อนเสือก่อนยายสมอน
เข้าใจค่ะ แต่ยายสองอย่างเหมือน
อ่ะอย่าเพิ่งเลือก
โอ
เดิม
อย่าเพิ่งเลือกเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลงค่ะ
้ยอย่าเพิ่งเลือกเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าจะหลงตอนนี้
อ่า
จะหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ออเดอร์ปังๆแล้วอีกมื้ออื่นมื้อนี้มื้ออื่นเขาก็ได้ไปซื้อของใหม่อีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวเขาก็จะปิดร้านแล้วของหมดเร็ว ของหมดเร็วก็ปิดเร็ว
ไม่ได้ปิดแล้ว
วัด
เอาฝากไปให้แอดมินหน่อยสิ
ค่ะ อ่ะเอาไปก่อนเดี๋ยวมิวเอาทีหลัง
อืม
ให้เอาให้แอดมินก่อนเดี๋ยวเพิ่
เอามา
เอายายสมอน
นจะรอ
อ่ะหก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 
ถืออันหนึ่ง
หกหก
อืมไม่หก
ไม่หก
หกได้จังได
มัน
อ่ะลูก
อ่ะเอากล้องไปถือ
โอ้โห
อ่ะเสือ
เอากล้องไป
ต่อไปยายสมอนอ่ะแม่ออฟล่ะของแม่ล่ะ
ได้แม่เฮ้ยแอดมิน
เออนั่นแหละ
ไป
เพิ่นก่อนเดี๋ยวเฮ้ย
อ๋อคนบอก
เอาไปให้
คนรอนะแม่มีเนี่ย
โอเค งั้นแม่แม่ออฟ
เดี๋ยวเสือกลับมาเอา
อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
ไป
อยู่ตรงนี้แหละ ไม่
ตามไป
เออให้เพิ่นไปเอาเสีย
ต้องวิ่ง
ไม่ต้องมา
คลิป
เอา
อ้าวไม่เอาเพิ่นจะได้ยังไงยายมอนจะไม่ได้คลิปนั่น
ตามมาทำไม
ได้อยู่
ได้อยู่
มาดูแม่นกกินดีกว่า
อือฮึ
แม่นกกินคนเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
อร่อยอร่อย
อืม
กินของหวานแล้วก็เดินทางต่อ
เสื้อทำไมเข้ากันกับร้านเขากับแม่ออฟเป๊ะเลยนะคะ
เออนั่นล่ะทั้งเหลืองทั้งส้ม
ใช่ มันเข้ากันเลยนะแม่
โอ้
ไม่ออฟไม่ออฟ
ย
โอ้โห
กินขนมที่หวานฉ่ำ
ค่ะ หวานฉ่ำอร่อยด้วยนะหวานแล้วก็เข้มข้นด้วย
ทำไมเข้ากันขนาดนี้เนาะ
กะทิแบบเข้มมาก
อันนี้ของเสือ
อร่อยมาก
ยายสมอนเอาอะไรนะคะ
ของหวานด้านแอนนี่
เอาลูกชิดกับเฉาก๊วยค่ะสองอย่าง
เดี๋ยวไปไหว้ปู่ข้างนอกก่อน
เออเดี๋ยวแม่ก็ทานนะก่อน
แม่ก็กินก่อน
นี่ถ้วยที่สองเนี่ย
ฮะอร่อย
อร่อยไม่อร่อยถ้วยที่สองนะเนี่ย
แม่แม่กินถ้วยที่สองแล้ว
วันหนึ่งป้าดาวไปให้
แอนดีใจไหมได้กินถ้วยที่สองแล้วแม่บอก
อ่ะอันนี้ของของยายสมอน อ่า
ของเสือรับไป
ของของแม่กะทิ
เสือมาแล้ว
ของพี่เสือมาแล้วโอ้โ
จ้า นะ
อ้าว
ห
ยูทูบเบอร์ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคุณแม่บอกคุณแม่นกบอกกินสองถ้วยแล้ว
ถ้วยที่สองค่ะถ้วยนั้นเพิ่งทิ้งแล้วก็เดินมาอีกถ้วยหนึ่ง
ถ้วยที่สองแล้วนะ นี่ค่ะ
สูตรของเรานะใส่น้ำแดงเข้าไปนิดนึง
ไม่เหมือนใคร ว้าว
เมื่อกี้ได้ยินพ่อเป่าบอกว่าถ้าพ่อเป่ากินต้องให้พี่อนุวัฒน์กินด้วย
เอา เพราะว่าเพราะว่าจะได้เป็นเบาหวานพร้อมกัน จะได้ไปพร้อมกัน
ไปไป เดี๋ยวเราจะไปเสริมเบาหวานอีก
โอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตักให้มีเรื่อยๆ
นี่นะของยายนะ อ่ะทำไมคุณมาบ่อยอ่ะ
มันมีตั้งสี่สิบถ้วย
คุณยังไม่ได้แปดเหรอ
ตอนนี้พี่ละวันเอาของพี่เสือไปแล้วพี่เสือต้องมาเอาใหม่นะครับ
โอ้โหมาเอาใหม่
เพราะอากาศมันร้อนเขาเดิน
เอฟ ซี อากาศร้อนมากไม่มีใครเดินนะคะ อร่อยไหมพี่ละวัน ไหนไหนพ่อเปากินแล้วบอกกับพี่อนุวัฒน์ โอ้กินแล้วอร่อยไหมคะนี่ โอ้โหทำไมคุณดีจังเลยมีคนเสิร์ฟถึงที่
ก็ยายสมอนไม่มีน้ำใจอ่ะ
ฮะอะไรนะพูดใหม่
ยายสมอนไม่มีน้ำใจ
แล้วยายไปตอนไหนยายไม่ได้ไป ยายคามคานข้างในอยู
อืม
่
ก็รอยายสมอนเอามาให้ก็ไม่เอามาให้สักที
ก็ยายยังไม่ว่าง
โอ้โห
ยายเพิ่งว่างนะคะนี่เพิ่งว่างอร่อยป่ะพ่อเปา โอ้ หวาน
ที่สนับ
<laughs> เพิ่มมาหวานอีกเหรอ
ยูทูบเบอร์แล้วก็คุณลุงคุณป้านะคะ มาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่อยู่กกอกเลยนะคะ
นี่นะคะนี่ แม่นก อร่อยไม่อร่อยก็สองถ้วยนะ
จนถึงทุกวันนี้นะคะ
ฝากด้วยนะคะ
คะ
เป็น
น้ำพริกแม่นกค่ะ
น้ำพริกแม่นกนะคะ
เป็นผู้จัดการร้านนี้เลยนะคะ
ไม่ผู้จัดการหรอก ทุกคนเป็นผู้จัดการฉัน
อ้าวก็ก็คุณแม่นก ถ้าเขาจะสั่งติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะ
ตามนี้เลยมั้งเนี่ย
เรียกไม่เรียกแม่ได้ไหมเรียกเจ๊ได้ไหม
เรียกพี่เสียเงินเรียกน้องเสียตังค์
เปลี่ยนเปลี่ยนได้ไหม เรียกพี่ได้ไหมอ่ะที่อย่าไปเรียกแม่
เรียกพี่ได้ไหม
เรียกพี่เสียตังค์
ไม่ได้ต้องเรียกถ้าเรียก
ยังไงคะ
ปู่เรียกเจ๊ตรงนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน ดูหน้าดิดูหน้านี่
ผู้จัดการดีกว่าค่ะ
ผู้จัดการไม่ใช่ไม่เอา
ไม่เอา
มันแรงไป
อืมไม่อยากเป็นเนาะ
อืมไม่อยากเป็น มันจัดแล้วกว่า
ตอนนี้ก็มีแอดมิน
มันมันให้ดูมี
มันจัดทุกอย่าง
ทำงานอยู่สองสาวนะคะ
กระชุ่มกระชวยหน่อยเอ๊ะ เจ๊นกนี่มาดูหน้ารักหน่อย
น่ารักอ่ะ
ฝากร้านแม่นกด้วยนะคะ
ได้ยินเสียงอนุวัฒน์ก็ชื่นใจอ่ะ
น้ำพริกร้านแม่นกค่ะ มีของแห้งด้วยนะ
ซื้อซื้อนี้แถมอะไรคะ
แถมถุงค่ะ
แถมถุงเหรอ อ้าวไม่เรียกแม่จะเรียกอะไรล่ะคะคุณ
ไม่ตกปกเหรอ ลูกอะไรแก่กว่าแม่วะ
งั้น ขอขอเรียกพี่ดีกว่าค่ะ
ลูกลูก
งงจริงๆเลย
ลูกเกิดแบบไม่มีน้ำไม่มีมันมี
ลูกอะไรวะ ลูกอะไรแก่กว่าแม่
พอตอนคลอดมันร้อนจัดมันก็แก่
เหรอ ย่นมาเลยเหรอ
มันลืมเอาน้ำอ่ะ
ลูกต้องแก่กว่าแม่
นี่รอแม่มาแม่ยังไม่มาอ้อนแต่เช้าอ่ะรอแม่เอาปลาไม่กินมั้งรอแม่เดี๋ยวแม่ไม่ได้ลำแม่ไม่มาเดี๋ยวแม่ให้ลำรออยู่คนเดียวเนี่ย โอ้
ก็องค์ปู่
ดีใจแม่มาแล้วอ่ะ
นี่นะคะ
ลูกอะไรว่าแก่กว่าแม่
อยู่กับผู้ใหญ่ก็อบอุ่นแบบนี้แหละค่ะ
เป็นลูกแบบนี้แหละ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะใครอยากสั่งสั่งได้นะคะนี่ก๋วยเตี๋ยวเลิศรส
เออได้เอาดีตรงนี้แหละ
นี่นะคะ
เนี่ยไหมซื้อนี่ไปกินลูก
ก๋วยจั๊บนะคะ แล้วก็ปลาของแม่นะคะ
เนี่ยชอบกินไม่ใช่เหรอเนี่ย
เนี่ยเอาลองไป
หมูแดดเดียวหมูหวานนะคะ
ฮะ อร่อย
นี่นะคะ
จัดให้สามสิบห่อดิ
โอ้แบบนี้
วันนี้มีโบน่ารักด้วยนะคะ มีโบน่ารักแล้วคนทำก็สวยด้วยนะคะเอฟ
ห่อละสามรส ห่อละครึ่ง
ซี นะคะ คนทำสวยน่ารัก
อย่า มันไม่เอาสี่สิบห่อเลยล่ะ ห้าสิบห่อไปเลยไปห้าสิบห่อมันคิดถูกไง
โอ้โอ้มันกินไม่หมด
มันคิดถูกลงมามันคิดถูกตังลงมามันไม่คิดแพงหรอก
อันนั้นก็ยกลังไปเลยสิ
เออลูกหลังหมดเรื่องไปถูกลงไปเลย
อืมอืมลังเท่าไหร่
ลังละสองพัน
ขายกันสอง
ไม่มีอะไม่มีหมด
ยกขึ้น
เดี๋ยวเอาเอารถอะไรเอาเพชรมีเนาะเพราะอยู่ขี้เกียจวิ่งแมวในบ้านเอง
ก็เอาพวกนี้แหละผสมให้กับเด็กๆเขาคนไหนเขาจะกินอะไรเออ
ผสมกันเหรอ
ผสมผสม
ผสมผสมผสม
นี่แม่กำลังอร่อยอร่อยนะคะนี่ตอนนี้นะคะ
ว่า
ทางนี้ก็กำลังแพ็คของนะคะ
แต่ผ้าเราหนาจริงอ่ะ
แคบหมู
มัน มันจะมีถังใหญ่กว่านี้อีกอย่างเงี้ยนะ อันนี้ถัง
วันนี้ร้านคึกคืนนิดนึงนะคะ เอฟ ซี นะคะ
แล้วคน
เพราะว่าสาวสวยมาก็เลยคึกคืนนิดนึงนะคะ
ได้ได้ไหมฮะ
เอาร้อยหนึ่ง
อืม
ห้าสิบหรือร้อยโอเคได้ครับห้าสิบพอ
ไม่ถึง
ลงได้ทางนี้
ตอนนี้กำลังลงออเดอร์ใหม่นะคะมีปลาดุก ทอดกรอบด้วยนะคะมีปลาดุกทอดกรอบมาใหม่นะคะเพชร
ไม่มีเนื้อนะไม่กินเนื้อ
แพ็กเกจใหม่นะคะนี่
ไม่มีหมูไม่มีเนื้อ
ตอนแรกมีปลาช่อนแต่ตอนนี้มีปลาดุกเพิ่มขึ้นมา
ปลาดุกแดดเดียวค่ะ
อ่านี่ค่ะปลาดุกแดดเดียวนะคะปลาดุกแดดเดียวนะคะ
ปลาดุกแดดเดียวนะคะปลาดุกเพิ่งมาวันนี้
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ